แทงหลัง เลื่อยขา เหยียบบ่า ขึ้นมาใหญ่ กลยุทธ์ที่ 1 หลอกใช้หน้าด้าน จริงๆการหลอกใช้คนอื่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์พื้นฐานที่เรามักจะเจอกันอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆอะค่ะ ตัวเราเองเนี่ยก็อาจจะถูกคนอื่นหลอกใช้โดยที่เราไม่รู้ตัวก็มี กลยุทธ์หลอกใช้หน้าด้านนี้ถูกใช้ในสามก๊กตอนที่อ้วนเสี้ยวเขายกทัพไปอยู่ที่เมืองโหลาย ตอนนั้นฮันหกเป็นเจ้าเมืองกิจิ๋ว เมืองกิจิ๋วเนี่ยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำท่าแล้วก็อาหาร ฮันหกเขาได้ส่งเสบียงไปช่วยเหลืออ้วนเสี้ยว เพราะว่าถือว่าอ้วนเสี้ยวเนี่ยก็เป็นผู้ร่วมอุดมการณ์ในการโค่นรัฐบาลทรราชมาด้วยกัน จุดเริ่มต้นนี้ก็เริ่มต้นมาจากฮ่องกี่ ฮ่องกี่เนี่ยก็เป็นที่ปรึกษาของอ้วนเสี้ยว ฮ่องกี่เขาก็มีความคิดเห็นว่ากองทัพเราเนี่ยจะมาคอยแต่เสบียงของเมืองกิจิ๋ว แล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยเมืองกิจิ๋วเขาไม่ส่งให้เนี่ยกองทัพเราจะเดือดร้อนนะ อ้วนเสี้ยวเองพอได้ยินที่ปรึกษาของเขาเนี่ยพูดแบบนี้ต่อมตัณหาก็เลยทำงานขึ้นมา อ้วนเสี้ยวก็เลยบอกฮ่องกีที่เป็นที่ปรึกษาไปว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็อยากได้เมืองกิจิ๋วเหมือนกันแหละ แต่ยังไม่มีโอกาสสักที ฮ่องกีพอเห็นแววตาเนรคุณของอ้วนเสี้ยว เขาก็เลยออกอุบายมาว่า ถ้าอย่างนั้นเราต้องไปผูกมิตรกับกองซุนจ้านเจ้าเมืองปักเป๋ง แล้วก็ไปทำสัญญาลับกับเขาว่าถ้าสมมติว่าเรายึดเมืองกิจิ๋วได้เนี่ย เราก็จะแบ่งเมืองกิจิ๋วกันคนละครึ่ง กองซุนจ้านเจ้าเมืองปักเป๋งซึ่งก็อยากได้เมืองกิจิ๋วอยู่แล้วก็เลยตอบตกลงสัญญาลับ ทางอ้วนเสี้ยวก็เข้าทางพอดีเลย พอกองซุนจ้านเนี่ยตอบรับข้อตกลง เขาก็เลยปล่อยข่าวไปว่าเดี๋ยวกองซุนจ้านเนี่ยจะยกทัพไปตีเมืองกิจิ๋วนะพอฮันหกเจ้าเมืองกิจิ๋วเนี่ยได้ยินข่าวว่ากองซุนจ้านเนี่ยจะยกทัพมาตีเมืองของตัวเอง ก็เลยเรียกที่ปรึกษาทางทหารเนี่ยเข้ามาคุยทางที่ปรึกษาแล้วก็ขุนนางเนี่ยเขาก็ลงความเห็นเป็นเสียงส่วนใหญ่ว่า กองทัพของกองซุนจ้านยกมาตีครั้งนี้ เห็นทีว่าทางเมืองเราจะรับมือไม่ไหว และคนที่จะช่วยทางเมืองกิจิ๋วได้ก็น่าจะมีแต่อ้วนเสี้ยว ซึ่งทางอ้วนเสี้ยวก็คงไม่ปฏิเสธ เพราะว่าทางเมืองกิจิ๋วเองเนี่ยก็มีบุญคุณเพราะส่งเสบียงให้อ้วนเสี้ยวอยู่และเมืองกิจิ๋วก็ได้ส่งหนังสือเชิญแบบ EMS ไปให้กับอ้วนเสี้ยว ซึ่งก็เข้าทางอ้วนเสี้ยวพอดี และกลายเป็นว่าอ้วนเสี้ยวก็เป็นอัศวินขี่ม้าขาว ยกทัพมาช่วยเมืองกิจิ๋ว พออ้วนเสี้ยวเข้ามาอยู่ในเมืองกิจิ๋วได้ไม่นานเขาก็สั่งปลดข้าราชการตำแหน่งสูงๆออกแล้วก็ให้คนของตัวเองเนี่ยเข้าไปทำงานในตำแหน่งนั้นๆแทนอ้วนเสี้ยวยึดเมืองกิจิ๋วได้สำเร็จเจ้าบ้านอย่างฮันหกเขาก็อยู่ไม่ได้เขาก็ต้องหนีไปอยู่ที่อื่น เพราะว่าตัวเองโดนยึดบ้านไปหมดแล้วทางกองซุนจ้านพอรู้ข่าวว่าอ้วนเสี้ยวยึดเมืองกิจิ๋วได้สำเร็จเขาก็เลยส่งกองซุนอวดซึ่งเป็นน้องชายเนี่ยมาทวงสัญญาในการแบ่งเมืองกิจิ๋วกับอ้วนเสี้ยวใครจะไปคิดว่าในระหว่างทางอ้วนเสี้ยวเองได้สวมบทเป็น ซามูไรชักดาบซะงั้น อ้วนเสี้ยวได้วางแผนให้มือสังหารเนี่ยไปลอบสังหารกองซุนอวด ระหว่างทางกองซุนอวดซึ่งเห็นว่าอ้วนเสี้ยวเนี่ยเป็นบุคคลที่พี่ชายของตัวเองนับถือก็เลยไม่ได้ระวังตัวในระหว่างที่เดินทางมาเลยถูกมือสังหารลอบสังหารจนเสียชีวิตทีนี้ตัวของมือสังหารเองเมื่อสังหารกองซุนอวดจนเสียชีวิตแล้วก็เลยบอกกับทหารของกองซุนอวดว่าตนเองเนี่ยเป็นทหารของตั๋งโต๊ะที่ตั๋งโต๊ะ ส่งมาให้สังหารกองซุนอวดจากจุดนี้เองก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปของสงครามทางภาคเหนือ กลยุทธ์นี้สอนให้เรารู้ว่า อย่าโลภมากจนเกินเหตุและก็อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไป แม้ว่าเขาจะเป็นผู้ดีมากขนาดไหนก็ตามให้เราลองสังเกตดูว่า ผู้ดีเขาก็จะมีความคิดที่แยบยลมากกว่าคนชั้นกลางแล้วก็คนชั้นล่างบ่อยครั้งภาพที่เขาแสดงให้คนส่วนใหญ่เห็นอาจจะเป็นภาพที่เขาจัดฉากขึ้นมาเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูดีก็ได้ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับกลยุทธ์ หลอกใช้หน้าด้าน